สวัสดีครับกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเมื่อวานครับมีข่าวที่ต้องบอกว่า ช็อกนะช็อกและ ช็อกนะถือเป็นข่าวดีของเด็กผีแล้วกันนะครับ ก็ แมนยูครับประกาศปลดเอริกเทนฮากนะครับอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็ตามเวลาบ้านเราก็ช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆ ก็มีการที่จะให้ พี่ม้าครับรุดฟานนิสเตลรอยนะครับก็เข้ามาคุมทัพแบบชั่วคราวไปจนจบฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้แมนยูก็มีการเฟ้นหา <coughs> เฟ้นหา กุนซือคนใหม่นะครับกุนซือคนใหม่วันนี้เนี่ยผมเอาสามชื่อ มาให้ หลายๆคนได้ลอง แสดงความคิดเห็นดูว่าเขาเหมาะไหมนะครับชื่อแรกนะครับ รูเบนโอเมริม นะครับที่ ฤดูกาลที่ผ่านมาก็เกือบจะ มาคุมทัพหงแดงแล้วนะครับ นะแต่ได้ได้อาร์เนอร์สล็อตมาก่อนนะครับ รูเบนอมริมนะครับก็เป็นกุนซือชาวโปรตุเกส นะครับก็ อายุอานามนี่ยังไม่มากครับแต่ก็มีชื่อ เข้ามาพัวพันกับแมนยูเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างนานแล้วนะครับเด็กผีหลายๆคนก็อยากได้นะครับอยากได้ อยากได้ที่จะเอามาคุมทัพนะครับนี่คือชื่อแรก นะครับของแมนยู ชื่อที่สองครับนะ มันมีชื่อของ อ่า ชาบี้เออร์นันเดสนะครับกุนซือชาวสเปนนะครับที่ตอนนี้กำลังว่างงานอยู่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมันมีข่าวว่า บอร์ดบริหารของแมนยูนะครับเดินทางไปที่ บาร์เซโลนาที่สเปนนะครับ <coughs> ก็ สื่อหลายๆสำนักเนี่ยก็ออกมาให้ความเห็นประมาณว่าก็น่าจะไปคุยกันน่าจะไปทาบทามกันเรื่องนี้แหละนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปวันเดียวนะครับเมียของชาบีเนี่ยก็ โพสต์รูปนะโพสต์รูปตัวเองใส่เสื้อแมนยูนะครับ ก็แฟนๆเด็กผีหลายๆคนก็เอามาโยงครับเอามาโยงรวมถึงผมด้วยนะผมก็เอามาโยง ก็น่าจะมีการพูดคุยกันจริงๆนะครับก็แต่ณตอนนี้มันก็คงยังตกผลึกอะไรไม่ได้นะครับ นี่ก็คือสองชื่อและที่ เห็นเห็นเปิดออกมานะครับชื่อที่สามครับที่ เด็กผีอยากได้เหลือเกินนั่นก็คือ กุนซือเบรนท์ฟอร์ด โทมัสแฟรงค์นะครับโทมัสแฟรงค์นะก็มีชื่อหลุดออกมาเป็นระยะระยะครับสำหรับโทมัสแฟรงค์นะครับซึ่งโทมัสแฟรงค์นะถ้าแมนยูติดต่อไปจริงนะครับผมก็มองว่า โทมัสแฟรงค์ก็พร้อมที่จะมานะครับแล้วก็ เบรนท์ฟอร์ดก็น่าที่จะปล่อยตัวออกมานะครับนี่คือชื่อที่สามนะคือโทมัสแฟรงค์นะครับ ส่วนชื่อที่สี่นะครับก็เห็นตามหน้าสื่อโซเชียลหลายๆสำนักนะครับนั่นก็คือ แกเรธ เซาเกตนะครับที่เด็กผีอยากได้เหลือเกินนะครับอยากได้เหลือเกินนะครับแกเรธ เซาเกตเนี่ยเป็นคนอังกฤษโดยกำเนิดเลยฮะก็ บอร์ดบริหารของทางแมนยูเนี่ยเขาก็มีความชื่นชอบในเรื่องนี้ อยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ น่าจะ เอามาพิจารณาอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับแกเรธ เซาเกตนี่คือสี่ชื่อที่ผมเอ่ยมาเนี่ยแต่ยังไม่มีข่าวความคืบหน้านะครับนี่คือสี่ชื่อหลักๆที่มีข่าวเกี่ยวพันกับแมนยูนะฮะก็ลองดูครับว่าเด็กผีจะได้ใครมาคุมทัพ เป็นกุนซือคนใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับนะ ก็วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ